สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนำเด้อจ้า
มากินเนื้อย่าง
มื้อนี้ก็มาพบกับช่องฮักนก ชาแนล คือเก่าคือเดิมจ้า เพิ่มเติมคือมาครบทีมจ้าพ่อแม่พี่น้อง
วันนี้เรามาสี่คน สี่คนเรามาสี่คน
มากินเนื้อย่าง
บ่แม่นเนื้อย่างครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินจิ้มจุ่มครับหม้อกระทะเฮากะเดือดเต็มที่แล้วครับนี่ก็คือน้ำซุปครับ
จิ้มจุ่ม
ใส่หม้อกระทะใหญ่ๆครับมื้อนี้ดังไฟเตาถ่านฮ้อนๆครับเบิ่งพ่อดำสิเอาเนื้อลงก่อนได้ครับนี่
โอเค
มาเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆน้ำพ่อดำเนื้อครับเนื้อนี่
ดูดิ
แต่หนึ่งเทื่อนึงครับ
ผักเด้สะพ่อดำ
เดี๋ยวพ่อดำใส่น้ำหลังครับ
ดูร้านกันอย่างเงี้ย
ขออนุญาตใส่เนื้อซะก่อนพี่
โอเค
ตับไตใส่พุงครับ พี่ครับ
ร้านใส่พักด้วยเหรอ
ตับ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 
หิวเด้
วาย นี่ก็คือตอนปลาครับบานนี้ น้องกันจะกินหยังน้อมาตาไว้บ่ครับตอนปลาใหญ่ๆครับ
อยากกินตอดป่า
มื้อนี้จิ้มจุ่มครับแล้ววะ
อยากกินเนื้อปลามากมากเลย
โอ้ โหกุ้งแซลมอน
เดี๋ยวปลาลง
กุ้งแซลมอนกัน
ป๊อดพูดนะครับ
นี่เขาเรียกว่า
สามชั้นครับ
ปลา
<laughs> ของมากมาพี่น้องมาลดหุ่นน้ำพอดำครับปลามีกระทุงอยู่บ่
ปลา
บ่มีเนาะ
มีแต่อันนี้จ้ะในกระทง
แซ่บๆครับมื้อนี้ สายเทื่อเดียวจบเลยมื้อนี้ โอ้ย
รำแทงให้มันเบิด
ปลาอีกเนาะ ของมากครับปลาเด็กน้อยมากแห้ง
มักแรงปลา
<laughs> มื้อนี้เอาแบบบ่แม่นย่างครับ จุ่มเอา
จุ่มจิ้มจิ้มจุ่ม
อันนี้ที่เป็นหัวใจบ่บ่แม่นเคินไข่หลังครับนี่ หรืออิหยังก็เขาเอิ้น
ไขสันหลัง ไขสันหลัง
จิงเกี้ยจิงเกี้ย
บึ้งไง
เดี๋ยวให้มันเดือดอีกเทื่อนึงเราจังเอาผักลงครับ
โอเค
ตับนี่เพิ่นเฮ็ดตอนน้อยแท้ตับหวานนี่ <laughs> บ่เฮ็ดตอนใหญ่คือพ่อดำเลย
อุ้ย
เตาถ่านก็อาจสิฮ้อนช้าแหน่เด้อครับเด้อ ฮ้อนบ่เร็ว เดี๋ยวพ่อดำนี่จัดทางไขมันอย่างเดียว
ถ้าอยากให้ร้อนเร็วต้องกระทะ
นี่ไขมันพันตับครับ
ทองแดง
ทองแดง
มายามมื้อแลงครับพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศยามแลงๆ
เอาทองแดงวะ
โอ้โห
ทองแดงกลายเป็นเก๋นะ
เต็มทะเลยครับ
เอาพ่อแกะหน่อย
มา
นี่
ใจเย็นๆครับเดี๋ยวเราก็จังเอา ผักลงน้ำหลัง
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
ยังไม่สุก
มันทันสุกขอดำแก้ก่อน
พอแล้วยังอันไหนเนี่ยเอาขอนะ
จะเกียบพอดำเลยของน้องกัดอยู่ไส้
อุ ย
อ้าว
น้องกัน
ขอดำมาให้ไหม
ตะเกียบน้องกัน
แก้ไหม
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ปูอัดครับปูอัดโอ้ยยานคำปลาอยู่ครับมื้อนี้มาคำเอาพอแหละ
ไม่ ปู
ขอบคุณ
มันเบิดจังใส่ไหม
อัดพันชีส
เบิ่งครับพี่ยังเหลือหลายเติบ
อ้าว
<laughs> คำบ่เบิดจะกินไหมมา พักมาบาดนี้ยับมาน้องกันยับมาเดี๋ยวฝ่าวลงครับ
ใส่ตะเกียบวิทางเขาสิว่างูไหมเนี่ย
ผิดอยู่บ่บ่ผิด
บาพิษ
เดี๋ยวโอ้เนื้อเด้งๆเลยครับ โอ้ย
อุ๊ยคือสุกเร็วแท้
แซ่บๆหม้อกระทะใหญ่ครับจัดยามมื้อแลงอยู่ทงไฮ่ทงนาว่าสิพาพี่พาน้องมาฟังเสียงเขียด
มันก็สุกเร็วไหว
ตอนปลาเด้งๆครับพ่อดำจองนะครับตอนนี้
อ้าวพ่อดำ
จองอยู่บ้านจ้ะ
จองอยู่บ้านก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องก่อนแหละ
ยายเบิ่ง ยายเป็นหน้าปะ
ใครสิขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮา
ไอ้วุ้น
ต้องน้องวุ่นแล้วแหละ
น้องวุ้นบ่
แม่นจ้ะ
เป่าไฟแม่
โอ้โห
ไฟแห้งอยู่ครับ
เอา
ผักกะสิมีผักบงแหน่
รอตามพ่อดำคือ
อันนี้
กลับ
ผักโหระพาครับบ่แม่นกะเพรา
โหระพา
กับ
โหระพามันสิหอมครับ
ทำ
มื้อนี้ค่ำก่อนก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะมาค่ำมามืดเพิ่นว่าเอ้า แซ่บๆนำกันคือเก่าล่ะครับเดี๋ยวทายนี่สุกคราวหนึ่งครับบ่เหิงเพราะว่าเบิ่งถ่านเฮาก็แดงสลืออยู่ครับ แดงสลือนี่แดงแฮง
หอม สีส้มบ่แม่นบ่พ่อดำ
โคตรงอเบิดแหละ สีส้มหรือสีแดงพอดำว่าสีแดงนะ
สีส้ม
เฮาคนดูๆนั่นนี่มันจะสุกเร็วได้ครับ
สีส้มพอดำ
มันสิเด้งเร็วนะ
สีแดง
สีส้ม
เบิ่งนะครับ ตอนนี้ก็จองคือเก่าครับ
สีแดงเป็นแบบนี้
สีแสด
แซ่บ
ต้องกินแบบนี
อุ้ย
ๆมาเด้อครับ
้
ดำ
เด้อพี่น้องแฟนคลับ FC สู่มองสู่บอนสู่แจครับว่าสิเป็นประเทศไทยประเทศลาวก็ดีครับ
ต่างประเทศนำจ้า
พี่น้องเข้ามาเบิ่งเข้ามาเป็นกำลังแรงอกแรงใจน้องวุ้นน้องว่ายน้องกันพ่อดำก็ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องเฮาครับ แซ่บๆมื้อนี้
เป็นหลานเป็นลูก
เป็นลูกเป็นหลาน
ก็จำ
<laughs> เอาเดี๋ยวพ่อดำเอาผักลงก่อนบาดนี้เอาพอดี
น้ำปัก
แม่
ยุบๆครับมื้อนี้
ใส่ผักเลยบ่พ่อดำ
เดี๋ยวพ่อดำใส่เอง นี่มีผักกะหล่ำแหน่ผักบงน้ำครับเฮาสิมาจุ่มกันมื้อนี้
อย่าปะผักไว้กับหญ้าเพราะอาจสิรกหญ้ามาเป็นผัก
นี่โหระพาหอมใส่เข้าไปโซ่น้ำจิ้มเฮาหน่อยครับ น้ำจิ้มหอมๆใส่กัน
แดงเลือดจ้า
แดง
วาดกระทะใหญ่ๆ
แดงเลือดหมูกับแดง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 
โอ้ยมีหยังเข้าหูวะ โอ้ย
อย่าลืมวุ้นเส้นด้วยจ้า
ว่าเป็นเลี้ยงหมูพุ่นแล้วครับมื้อนี้ <laughs> หม้อกระทะใหญ่ๆครับกิน4คนเฮา กินให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งครับ
บอก
แซ่บๆโอ้ไข่เด้คนจอย
บอก
เดี๋ยวจะเอามาตอกใส่น้ำหลังก็ได้ให้น้ำมันเดือดกว่านี้ก่อนโอ้กินได้แล้วได้นี่ครับ
แม่น มันสิได้สุกเร็ว
น้องกันหันหน้าเข้ามาแม่น้องกัน
วุ้นเส้น
ฮะ
น้องกันหันหน้าเข้ามาแม่
โอเค
หันหน้าเข้ามา
กันนั้นหนา
ๆวิธี
ยับเข้ามา
บ่ได้อ่ะ
ปอกไข่ต้องปอกใส่หน้าผาก
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวให้มันเดือดก่อนครับ มันสีขาว
ทีละอย่างนะจ๊ะ
นี่มันเช่นทิ่มเพิบใช่รถครับพอดำเห็ด <laughs> บ่ต้องห่วง
ดำขอนางตาขอดำแน่
กดลงมันจะสุกเร็วๆ
นี่เอาเบิดจังใส่ไหมครับบานนี้ อู้หอมเด้
ก็หอมไว้อ่ะ
ขอเธอแจวนี่เด้อครับเด้อ
อาจ้ะ
น้องวุ้นบ่ค่อยกินถั่วแจ่วอยู่แล้ว
แม่นบ่
เพราะว่าปกติเพิ่นก็บอกว่ามันแซ่บอยู่แล
มาพ้ี่น้องมา
ว
ผักกระยุบเต็มทีแล้วครับเบิ่ง
เอาไว้กัน
ว้าย
ว้าว
แซ่บๆเด้อครับ
พ่อแม่พี่น้อง
มาคนกันเอาจานมาเดี๋ยวพ่อดำตักให้
สุกหมดแล้วใช่ไหมจ๊ะ
แมนเอาเลยครับไผมักตัวใดตอนใดไข่บ่ฟ้าวใส่ดอกครับไข่เสียไว้กินนำหลังโอ้น้องกันนี่เอาผักจักหน่อยนะครับเนาะ
กันเอา
สามชั้น
อยากเห็นเนื้อปลาเดะ
นี่เอาเลยครับ
มาปึ๊บก็กิน
เอาเนื้อปลาอีกกันนะ
ปลาก่อนเลยจ้ะ
โอเคนี่ครับ
เนื้อปลา
ตัวใหญ่ๆครับเดี๋ยวพ่อดำหาให้
ปลาดำพอแล้ว
ว่าสิตักปลาได้
ฮะ
พอแล้วพอแล้ว
บ่นี่
บ่เอาปลามีโมมีอีกนึงนี่
นีโม
โอเค
นี่ครับไผสิกินนำกันทั้งปลานีโมทั้งปูอัดทั้งสามชั้นมา
นี่พ่อดำ อ๋อ
แซ่บครับ
อาลิโมของกันเป็นประโยชน์
เอาถ้วยน้อยไหมพ่อดำใส่แจ่วก็ได้แจ่วตัวนี้บ่
อาจสิเป็น ปลา
กิน
ฮ้อนบ่ครับ
บ่มีหยังพี่น้อง
แต่
ฮ้อนอยู่บ่
บ่จะดีตา
กีตา
โอ้ยตุยพี่น้องคักๆครับ รุ่นนี้เป่าอยู่บ่น้อ
รุ่นนี้เบาๆเลย
<laughs> บ่เป่าว่าซั่น เป่าอยู่ครับ
รุ่นนี้ กินเลย เบิ่งว่า
รุ่นนี้กินเลยน้องกันบอก
คือบ่ได้ แน่
ตักเอาไว้ซด
เห็นว่าบ่ดำกระเสียมันตายเลย กระเสียมัน
มันอยู่ในสวนน้องกัน อันนี้
สามชั้นครับ
กันเสียมันหนามัน
ฮ้อนๆครับพี่น้องบ่เชื่อมาเบิ่ง
มาแซ่บๆนำกันเลยจ้า
<laughs>
เออเออ เออเออเออน้ำน้ำน้ำ
น้ำซุปก็พอดีเนาะโอ้ จัดผักก็ได้ครับบัดนี้
น้ำซุป จับจ้ะ
แซ่บๆยามมื้อแลง
น้ำหน้าแตก
พี่น้องผู้บ่ทันได้กินข้าวมาครับ
เบิ่งพี่น้อง ไขมัน
มึงอย่าง
<laughs> ไขมันล้วน
จับป๊อก
อืม
ๆโอ้ย
ลองเสียนก่อนสักหน่อยหนึ่งแบ่งกัน
กินหนังปลา กินปากปลา
หือ
กินปากปลา
เอาเลยครับถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับเด้อเป็นกำลังแรงอกแรงใจ เทื่อมื้อหน้ามาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องเฮากินอีกครับ
แค่เถื่อครับอาไม่มีตามีหาง
เดี๋ยวพี่น้องก็ไปซื้อมากินนำนะ
กินนะครับยังไงพอดำกินเบิดปลา
อืม อืม
ปลานี่คีบบ่ได้ครับคีบหลุด
เอาสิรุด
ต้องเฮ็ดแนวใดล่ะ
มันเปื่อยต้องเอาบ่วงตัก
แม่นต้องเอาบ่วงปักเอา
นี่แน่นี่ชิบชิบ
เอาให้กินครับ
นี่
อยากได้หยังสั่งมาครับจัดให้
สั่งเลมอน
ปลา
ปลาอยากเปื่อยแล้วครับเดี๋ยวพอดำมาพักบงขึ้นอีกก่อน
นั่นไงเห็นแล้ว
จิ้มจุ่มบอกเพิ่นเอิ้นหรือหยังก็พอดำลืมชื่อแล้วได้นี่
เรียบร้อยนะ
<laughs> กินไปกินมาก็ได้
กันไหนมัน
โอ้ ฮอต หูจักวางสุดเลยครับ <laughs> ลืมเป่าวางยานี่
สงสารเด้
อุ้ย
ต้องคนจริงจัง
แซ่บครับพี่น้อง
เอาไปเลยนิ้วโป้ง
อืม
หายจักโลครับมื้อนี้
อื้อหือ
2,000 โล
โอ้ยพดแล้วครับฮะเผากินเฮาค่ำมืดแน่กะยา
บ่ฟ้าว แต่ก็ฟ้าว
กันบ่เฝ้า
น้องกันบ่ฟ้าวบ่ครับ
กันเฝ้า
พี่น้องถามว่าจักโลคือหยังจ๊ะ จักโลก็คือแซ่บ
สอง สามพัน
แซ่บที่สุด แซ่บที่สุดนี่ อย่าให้น้องวุ้นอธิบายเถอะจ้ะ อธิบายบ่เข้าใจ
เบิ่ง
เสียงหลบมือ
เอาคำใหญ่ๆ
แฮ่งเว้าแฮ่งงง
กระดบมือ
คำใหญ่ๆตุ้ยแจ่วก่อนครับ โอ้ย
เบยเบย
คันบ่เป่าก็ย้านมันลวกปากครับ
แต่อยากกินร้อนๆ
โอ้น้องกันได้กินปูอัดตอนใหญ่ได้ครับ เอิ้นพี่น้องมากินนำแหน่ครับ
มีชีสนำแม่นบ่จ๊ะ
บอครับ
เอา บ่มีวังนาง
กินผักด้วย
ปัก ตั้ง มันขึ้นปก
ฮะ
เอาไข่ใส่ครับ
เอาคอหม้องอื่น
เคาะใส่หน้าผากนะ
อุ้ยพ่อดำ
เร็วๆนี่มันพดแห้งแล้ว เออ
ก็เปื้อนน้ำจิ้มนำแหน่จักหน่อย
อุ้ยใส่ไข่น้ำครับ พดแห้งเอาผักลง
น้องกะ
เน้นๆทั้งผักพี่น้องว่าได้การครับ
เอาบ่
ไฟได้ดังใจ
ยา
<laughs>
แรงจ้ะ
มา กอกสองเพิ่มไข่ครับวิตามินล้วนๆอุ้ย มา
ใส่ใจได้แค่มอง
สู้ต่อ
สู่ต่อ
อืม
แซ่บบ่แซ่บนี่จะขึ้นอยู่กับน้ำจิ้มเด้อครับ
อือหือ
ปูอัดไผก็บ่เอา
ปูอัดชีสพ่อดำ
แม่น
กินแซ่บแรง
มันกันเบิดแล้วบ่ครับคือบ่ปาก
หึ
กระทะใหญ่เบิดบ่เฮามื้อนี้
บ่เลย บ่กินเบิดเลย
รับประกัน
เบิดเนาะ
บ่เบิด
บ่เบิด
บ่เบิดแน่
บ่เบิดก็เอามื้อกินอยู่เรือนต่อ
อือ
แม่นจ้ะเพื่อแม่นกนำจ้ะ เพื่อซุผู้ซุคนเพื่อพี่น้องนำ
มื้อนี้อาจสิค่ำเด้อครับเด้อต้องขอโทษขออภัยในความบ่สะดวก เพื่อลูกเต้าสิเลิกโรงเรียนครับ
อุ้ย
มีใครล่ะ คุยหยังก็บ่บอกเพิ่นเนาะ
อุ้ยไข่
อุ้ยเนื้อ
อันนี้โลดหุยแต่ผู้เดียว หมู่เราบ่ได้หุยนำซ้ำ
นี่อุ้ย อุ
โอ้ยคนเลคนเล้เข้ากันครับ
ยไข่ เอาไหม
โอ้ย ซีนจุ่ม
จีจุง
เบิดบ่ครับทางพี่
เบอร์เจ็ด
หอยเอาได้มันค่ำแหละ
กัน
คำแห้งอะพี่น้อง
กันยังไงได้บ่เนี่ย กันยังไงได้
หืม
เอ้ยบ่
สดครับสด
อุ้ย อ้าว
อื้อ
ตกซ้ำ
เลยสดร้อน
เย็นบ่
ๆเย็นครับเย็น
คนอื่นเรียก
น้องกันเล่นหยัง รีบกินอย่าเล่น
เนี่ย อันนี้
สิเอาเท่นบ่สิเอาให้
เอา
เอามา
มันหลวกอยู่อะ
เอาจานมา
ไอเอ็มเพสอะ
เพชรหยังบ่ได้ใส่จิ้ม
หึ
เนื้อปลาดำป้าไปเฮิงแล้วคือชีเย็นแล้วครับตอนนี้ มาครับแซ่บๆมืดคักมืดแน่บาดนี้
ท่านกับสามเลย
นี่
ให้บุบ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 เลย
ไข่พี่น้อง
ครับพี่น้อง
ปลาดำก็ได้กันครับ
วิบสีแดง
ไข่ครับ
อ่ะ
เอาก็นั่งเลยได้เลย
พอดำกินอันขาวเด้อ
กินแล้วครับกินไปกินมาโหลดมันคำแล้ว
ลบคำละ จะรับนอนละ รับนอนได้
น้องกันเบิดละบ่
แล้วอิ่มแล้ว
เอา มืดแล้วก็ยามันเนาะครับเนาะเอาเป็นว่าแซ่บๆน้ำกันมื้อนี้ ได้จากกะทิเลยจอย
เอื้อหน้ามาเอื้อยแล้ว เอื้อหน้ามาเอื้อยแล้ว
สี่
เอื้อยเอาแจวเอื้อยเนี่ย
หึ
เอาแจวเอื้อยเนี่ยมันจีเพชร
มันมืดแล้วเบิดพอดีเนาะมื้อนี้
แม่นจ้ะ
เบิดเด้อ
เหลือแต่ผักแม่นบ่
แม่น
แม่นจ้ะ
ไม่โลดแต่กันนะ
เหลือแต่ผักนิดหน่อยครับมื้อนี้มันค่ำมันมืดต้องขอโทษขออภัยครับเอาไว้ส่ำนี้เนาะมื้อนี้เนาะขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงอกแรงใจบ่ว่าสิเข้ามาซื้อของบ่ว่าสิเข้ามาคอมเมนต์บ่ว่าพี่น้องสิเป็นภาคไทยเฮ้ยฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือต่างประเทศนำก็ดีครับขอบคุณหลายๆเอา มื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮา มีแต่ความสุขความเจริญครับกินแบบนี้คักครับมันฮ้อน
มันก็ฮ้อนจางมัน
ดาดปากนำ
แม่น โอ้ย
หุย
แบบคักเลยครับมื้อนี้
ยอด
เอาพี่น้องท่านใดคักก็เอาไปเฮ็ดกินนำครับใส่หม้อกระทะใหญ่ๆเลยครับเฮาบ่ต้องย่างลวกเอาเลยครับ
ให้นกไปนำ เอา
ได้กินเร็วกว่านำ
มื้อนี้
คือฮ้อนแท้
แม่นสุกเร็วกว่ามื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ